สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับวันนี้คลิปนี้นะฮะ Siam Channel นั้นจะมาให้ข้อมูลเพื่อนๆนักสะสมครับเกี่ยวกับเหรียญนะฮะซึ่งเป็นเหรียญที่เรียกกันว่าเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกนั่นเองครับหากใครพบเจอนะครับในส่วนของเหรียญที่ Siam Channel จะอธิบายให้กับเพื่อนๆฟังนั้นนะฮะจะมีราคาสูงถึง 5,000 บาทนะครับในการเล่นหาของกลุ่มนักสะสม Siam Channel ก็ยินดีที่จะประกาศรับซื้อด้วยนะครับก่อนที่จะฟังข้อมูลดีๆจาก Siam Channel ใครขออนุญาตขึ้นช่องทางติดต่อให้กับเพื่อนๆก่อนครับ นี่คือช่องทางติดต่อนะฮะของ Siam Channel นั่นเองครับเพื่อนๆครับนะครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้น4ช่องทางนะครับฝั่งซ้ายนั้นเป็น QR Code ยิงสดเข้ามาฝั่งขวานั้นเป็น ID Line นะครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้น4ช่องทางครับนะครับ ID นะฮะสยาม 44FC สำหรับ RFC ของเรานะครับตอบสดกับ Siam Channel ครับท่านที่กดติดตามช่องแล้ว และก็แชร์คลิปให้1ครั้งนะครับสามารถพูดคุยได้ที่สยาม 44FC ครับทุกท่านมาดูข้อมูลของเหรียญนะครับกาญจนาภิเษกนะครับ10 บาทดังต่อไปนี้นะครับฟังให้ดีข้อมูลเป็นแบบไหนมาฟังกันครับก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อมอบเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Siam Channel ด้วยนะครับ เหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกนะครับที่เราพบเจอกันอยู่ในท้องตลาดในปัจจุบันนะครับเชื่อว่าเพื่อนๆนั้นในหลายคนก็นะครับมีไว้ในมืออยู่แล้วแหละนะครับซึ่งลักษณะของเหรียญนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับคือด้านหน้านั้นจะมีพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 มีพระนามของพระองค์ท่านอยู่บริเวณขอบเหรียญแบบนี้นะครับจะมีทั้งเนื้อนิกเกิลนะฮะที่อยู่ด้านนอกนะครับขอบแล้วก็ด้านในนั้นเป็นสีทองเหลืองครับเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกนะครับด้านหลังนั้นจะเป็นตราสัญลักษณ์นะฮะแบบนี้นะครับเป็นตราสัญลักษณ์นะฮะฉลองสิริราชสมบัติครบ50 ปีครับซึ่งเหรียญนี้ก็นะฮะถือว่าเป็นเหรียญที่ผลิตออกมากรณีพิเศษนะครับเนื่องในนะฮะการเฉลิมฉลองนะฮะงานนะฉลองสิริราชสมบัติครบ50 ปีครับกาญจนาภิเษกเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2539 ประเทศไทยนะครับด้านล่างบอกราคาคือ10 บาทครับเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกครับมีการเล่นหากันอยู่หลายจุดด้วยกันนะครับมีหลายแบบนะครับบางแบบนั้นก็ราคาสูงถึงหลักพันบาทนะครับส่วนอีกบางแบบนั้นมีราคาพุ่งสูงถึง 5,000 บาทเลยทีเดียวครับเพื่อนๆฟังให้ดีนะครับฟังช้าๆแล้วจำให้ดีนะครับถ้าเกิดว่าท่านไปพบเจอลักษณะเหรียญดังต่อไปนี้นะครับแน่นอนครับในส่วนของเหรียญ10 บาททั่วไปนั้นนี่ครับก็จะมีนะครับในส่วนของสีทองเหลืองแล้วก็สี นิกเกิลนะฮะหรือว่าสีเงินนะครับอยู่2สีด้วยกันนะฮะด้านในเนี่ยจะเป็นทองเหลืองนะครับส่วนบริเวณเนี้ยนะครับจะเป็นสีเงินนั่นเองครับทุกท่านครับเชื่อหรือไม่ครับว่าเหรียญที่นักสะสมเขาเล่นหากัน นะครับแล้วก็มีราคาค่อนข้างที่จะแพงสูงถึง 5,000 บาทเมื่อก่อนนั้นเคยทะลุไปสูงถึง 10,000 บาทครับและเกิดขึ้นได้ในเหรียญนะฮะ10 บาทกาญจนาภิเษกครับเมื่อเพื่อนๆนั้นไปเจอเหรียญนะครับที่เรียกว่ากาญจนาภิเษกแบบนี้แต่ถ้าเพื่อนๆไปเจอเหรียญที่มีลักษณะแบบนี้นะครับฟังให้ดีนะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับจำให้ดีนะครับแล้วนะครับปรากฏว่านะครับปกติแล้วเหรียญเนี่ยนะฮะเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกนี้นะครับจะเป็นสีเงินและก็สีทองเหลืองใช่หรือไม่ครับที่อยู่ตรงกลางนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปเจอเหรียญแบบนี้นะครับ เป็นเรียกว่าเป็นเนื้อของนิกเกิลทั้งหมดนะครับ นะฮะเป็นเนื้อของนิกเกิลทั้งหมดนะฮะทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับ นะฮะเหรียญนี้จะมีราคาสูงถึงนะครับ 5,000 บาทสภาพใหม่ๆนะครับเราก็ยินดีที่ จะประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆด้วยถ้าเกิดว่าใครพบเจอนะครับเป็นในส่วนของเหรียญ10 บาทนะครับที่เป็นกาญจนาภิเษกแบบนี้นะครับยืนยันว่ามีจริงๆนะครับซึ่งนะครับนักสะสมเข้าใจว่านะครับก่อนที่นะครับ จะมีการผลิตนะฮะผลิตในส่วนของเหรียญที่เป็นเหรียญ2สีแบบนี้ขออนุญาตนะครับฟังคำบรรยายช้าๆนะครับก่อนที่จะผลิตนะฮะในส่วนของเหรียญที่เป็นเนื้อทองเหลืองด้านในแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านนอกเป็นนิกเกิลแบบนี้สีเงินแบบนี้นะครับมีการทดลองหรือว่านะครับการลองผลิตนะฮะ ลองบล็อกนะฮะตามข้อมูลที่พูดคุยกันในกลุ่มนักสะสมนะครับแล้วใส่แต่เนื้อของนะฮะนิกเกิลเข้าไปจึงทำให้เหรียญ10 บาทนะครับเป็นเนื้อนิกเกิลนะฮะแบบนี้นะครับซึ่งปกติที่เราพบเจอนะครับในส่วนของเนื้อนิกเกิลนั้นจะเป็นเหรียญ20 บาทครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับไปเจอนะครับด้านหน้าเป็นพระบรมรูปของพระองค์ท่านแบบนี้นะครับเป็นกาญจนาภิเษกนะฮะแบบนี้นะครับแล้วด้านหลังนะฮะเป็นรูปลักษณ์แบบนี้เลยแต่จุดที่เพื่อนๆควรดูนั้นคือบริเวณนี้ครับคือราคา นะครับถ้าเกิดว่าตรงนี้ไม่ได้เขียนว่า20นะครับเขียนคำว่า10 บาทเมื่อไหร่นะฮะเหรียญแบบนี้นะครับจะมีราคาทะยานสูงถึง 5,000 บาทครับราคาเล่นหากันในกลุ่มนักสะสมนะครับ Siam Channel ก็ประกาศรับซื้อด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูข้อมูลของเหรียญนะครับกาญจนาภิเษกอีกแบบหนึ่งนะครับที่นักสะสมเขาเล่นหากันและมีราคาซื้อขายได้จริงนะครับเนื่องจากว่านะครับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับก็นะครับอาจจะไม่เคยสังเกตเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกครับผมเชื่อว่าหลายคนนั้นอาจจะยัง ไม่เข้าใจว่าเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกลักษณะแบบนี้นั้นเป็นเรื่องปกติหรือเปล่ามาดูกันครับในส่วนของเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกนะครับยกเว้นที่เป็นเหรียญปกติทั่วไปนะครับจะมีราคานะครับถ้าเกิดว่านะครับเพื่อนๆจับเหรียญหมุนแบบนี้ แล้วตรงขึ้นไปทิศทางเดียวกันแบบนี้ เหรียญนะฮะกาญจนาภิเษก10 บาทนั้นเป็นเรื่องปกติครับไม่ว่าจะเป็น10 บาท20 บาทก็จะตรงขึ้นทางเดียวกันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแบบนี้เรายังไม่รับซื้อนะครับในส่วนของเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกนะครับที่เพื่อนๆส่งเข้ามาเยอะเลยนะฮะที่ตรงขึ้นทางเดียวกันแบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้นักสะสมยังไม่เล่นหานะครับแต่ถ้าเกิดว่านะครับเพื่อนๆนักสะสมทุกท่านครับสังเกตเหรียญของท่านให้ดีที่อยู่ในมือนะครับฟังนะครับนะฮะเหรียญของท่านนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับดูให้ดีนะครับเก่าแบบนี้ก็ประเมินราคาให้ถ้าหมุนกลับมาแล้วปรากฏว่านะครับด้านหลังกลับลงมาแบบนี้นะครับเพื่อนๆถึงจะมีราคารับซื้อหรือราคาเล่นหาในกลุ่มนักสะสมค่อนข้างที่จะแพงนะครับแบบนี้ก็ประเมินราคาแพงสภาพใหม่ๆเนี่ยก็นะฮะอาจจะถึงหลักพันนะครับนี่ฮะแบบนี้นะครับถ้าเป็นในส่วนของเหรียญกาญจนาภิเษกถึงมีราคานะครับถ้าตรงขึ้นแบบนี้ยังไม่มีราคานะครับแล้วก็ในส่วนของเหรียญนะครับที่พบเจอนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปเจอเหรียญที่เป็นเหรียญ10 บาทนะครับฟังให้ดีนะครับขออนุญาตอธิบายอีกรอบหนึ่งถ้าไปเจอเหรียญที่เป็นเหรียญ10 บาทนะครับและเป็นเนื้อนิกเกิลทั้งเหรียญแบบนี้แต่อยู่กับเหรียญราคา10 บาทกาญจนาภิเษกนะครับเรายินดีที่จะประเมินราคาให้กับเพื่อนๆครับใครเข้าใจแล้วว่า Siam Channel ประกาศรับซื้ออย่างไรในคลิปนี้ยืนยันนะครับว่าเหรียญที่มีเนื้อนิกเกิลทั้งหมดทั้งเหรียญนั้น10 บาทนั้นมีจริงๆและมีหลายเหรียญนะครับเนื่องจากมีนักสะสมนั้นพบเจอกันหลายเหรียญแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครมีลักษณะที่เราพูดถึงนะครับเพื่อนๆครับขออนุญาตขึ้น QR code ให้อีกครั้งหนึ่งครับนี่เป็น QR code แล้วก็ช่องทางติดต่อนะครับสามารถติดต่อมาได้นะฮะเราซื้อขายจริงนะครับไม่ต้องกังวลใจนะครับเพื่อนๆส่งมาได้ขอให้ตรงกับสเปคที่เราต้องการนะครับก็ยินดีรับซื้อเลยนะครับแนะนำอย่างเดียวครับดูคลิปและฟังคำบรรยายจากอาจารย์ Siam Channel ให้ดีนะครับก่อนที่จะส่งมาขายและจะขายได้จริงครับหวังว่าเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนักสะสมนะครับถ้าเกิดว่าใครพบเจอก็ส่งมาขายได้เลยนะครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเราขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์เพื่อมอบเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอขอบคุณและสวัสดีครับ